อะไรจะมีความสุขได้กว่าการปล่อยวาง อะไรจะมีความสุขได้กว่าความสงบ สงบจากอะไร จากการพยาบาทเบียดเบียน สงบจากการด่าทอต่อว่า สงบต่อการปรามาสว่าร้าย สงบต่อการเบียดเบียนผู้อื่นให้ตกทุกข์ได้ยาก สงบจากทุกอย่างจากกิเลสตัณหา จากความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตน สงบให้หมด สงบจากการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้าน สงบจากการยุแยงตะแคงร่วงให้ชาวบ้านเขาทะเลาะเบาะแว้งกัน สงบจากการอาฆาตพยาบาทมาดร้าย สงบจากการจองล้างจองผลาญเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่รู้จบจากจบจากสิ้น สงบให้หมดจากสิ่งเหล่านั้นที่เป็นไฟเพลิงเผาใจเราสงบให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว เราต้องมีสติสัมปชัญญะในการลบล้างอกุศลเหล่านี้ลงให้ได้ ยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอน ใครจะด่าทอต่อว่าใครจะใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงยังไงก็ตาม เราวางเฉยเราไม่ได้ทำอย่าไปรับเอาสิ่งนั้นมาเป็นของเรา หน้าที่เรารักษาใจตน เพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งปวง อย่าไปสนใจอย่างอื่นสนใจแค่ใจตนเอง